สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะพะยาม
รายการ เกาะพะยามรายการอะไรครับ
รายการอะไรไม่รู้ครับ
พาลุงเที่ยวครับ
รายการพาลุงเที่ยวครับ นี่คือ ปูเสียชีวิต
ลูกปูดำครับ
ลูกปูดำนะครับในโชว์กระดองหน่อยครับ
นี่ครับ ตัวผู้ตัวเมียโอ้ตัวเมีย
ตัวเมียด้วย
ไปเถอะอย่าไปทำเขาเลย <laughs> น้องสู้
นี่นะครับคือหน้าตาของเขา โอ้โห โคตรสวยอะโทมัส จริงๆ very nice one.
ไฮซีด OG กับ 84 Agro Cannabis นะครับ เราจะมาเติมที่กลางทะเลนะครับเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ เกาะพะยามนะครับ เกาะพะยาม at ระนอง เนี่ย
Sounds